สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่าน พามาชมดอกไม้ งามเมืองหนาวอีกแล้ว เหมือน เหมือนกลีบบัวเลยไงอย่างนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวจะส่องไปดูใกล้ๆนะคะ นี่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  โอ้ โอ้สวยจัง อืม สวยจริงๆ สวยอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวจะให้ดูกลีบใกล้ๆ อืม อืม เหมือนกลีบบัวยังไงอย่างนั้นเลย อืม สวยมาก โอ้ย เคลื่อนไหวตามแรงลมสวยจริงๆ อืม รถข้างล่างก็วิ่งเร็วเร็ว ชมกันแบบชื่นใจไปเลยค่ะ โอ้ย ดูสีชมพู เอ่อ สีกาบบัว ไม่ใช่สีชมพู สีกาบบัวค่ะ ตัดกับท้องฟ้าสีฟ้า สวยงามมาก เดี๋ยวจะออกไปถ่ายไกลๆนะคะ นี่ค่ะลำต้น ลำต้นของนาง อ๋อ รถก็วิ่งไม่ได้ขาดสายว่าจะให้ดูต้นสักหน่อย ให้ดูหลายๆมุมค่ะ สวยจัง อยากได้ไปปลูกที่บ้านจังเนาะ คงจะดึงดูด สายตาไม่ใช่น้อย คงจะเป็นที่สนใจของ นัก คนชอบดอกไม้ โอเคสำหรับคลิปนี้สั้นๆแค่นี้นะคะ พามาชมความงามของดอกไม้เมืองหนาวค่ะ ประเทศฮังการีค่ะ เมืองมิสโคสค่ะ บ๊ายบาย ปุนปุน